สวัสดีครับ ช่อง Guitar o'ou นะครับผมวันนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของเสียงแตกนะครับ จาก สอง คลิปที่เราที่เราให้เป็นเสียง clean แล้วก็เสียง clean ที่มี modulation คือคอรัสนะครับ คราวนี้เราจะมาเป็นเสียงแตกที่เป็น overdrive นะครับผม อันดับแรกนะครับ ก็เลือกแอมเหมือนเดิมแอมใช้ผมจะใช้เป็นแอม Fender เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ reverb spring เหมือนเดิม คราวนี้ถ้าเกิดเราจะมาเสียงแตกเนี่ยเราก็ใช้ทางซ้ายหมุนทางซ้ายนะครับหมุนมาที่ Dis เสียงแตกที่ผมชอบใช้คือเสียง Juicer Drive นะครับผมค่าก็จะปรับตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ที่เหตุสาเหตุที่ชอบใช้เสียง Juicer Drive นะครับผมก็เพราะว่าอ่ามันสามารถ มีเป็นเสียงแตกปลายๆเสียงหางเสียงเสียง crunch นะครับผม สามารถเล่นคอร์ดแล้วก็มีเสียงแตกปนมาด้วยนะครับผม โอเคครับ คราวนี้ก็จะเพิ่ม สังเกตว่าจะมีเสียงจีแล้วก็เพิ่ม ดี เอส เอ่อ noise gate กับ เอ็น เอส noise gate แล้วกดไปปุ๊บเสียงจีหายเลยนะครับผมแต่อย่าเปิดเยอะเปิดเยอะหางกุดเสียงหางกุดนะครับผมเราจะเพิ่ม อี คิว เข้ามาด้วย แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ แต่ผมจะเพิ่มเสียงกลางเข้ามากดเข้ามาฟังเสียงแตกต่างดูนะครับ เสียงจะมีนวลขึ้น เสียงจะดูมี เนื้อมากขึ้น กับไม่เปิด เสียงกลางจะเพิ่มขึ้น โอเคครับ อันนี้จะเป็นเสียงแตกที่ผมใช้นะครับผม คราวนี้ก็จะมาเป็นเสียงแตกที่เป็นโซโล่นะครับ ก็จะเป็นจะ เปลี่ยนจาก Juicer ผมมาเปลี่ยนเป็น Vintage OD นะครับผม แอมเหมือนเดิม เติม Noise Gate เข้ามาเพื่อตัดเสียงจีแต่ อี คิว เนี่ยจะเปลี่ยนจากนิดนึงจะเป็น สอง สาม สอง ตรงกลางเนี่ยไอหกร้อยหกสิบเนี่ยคือเป็นย่านทุ้ม แปดร้อยเนี่ยย่านแหลม เออแปดร้อยนี่ย่านกลางนะครับผม สามจุดสอง เค นี่ย่านแหลม ผมจะ boost เสียงกลางขึ้นมาเป็นสาม โอเคนะครับผม แล้วก็จะเติม delay ใช้ digital delay อันนี้แล้วแต่สะดวกปรับเลยนะครับผม ที่สำคัญบางทีผมก็จะเติม Pure Boost เข้ามาด้วย อ่า ฟังเสียงโดยรวมนะครับ นี่เป็นเสียงโซโล่ของผมนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้ โอเคครับ คราวนี้จะมาเป็นเสียง distortion ละ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเสียงแตกที่มากขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้ที่เป็นเสียงตัวตัวเป็น overdrive นี่จะเป็น distortion นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนนิดหนึ่ง แอมอ่าคงคงแอมเหมือนเดิม แต่ว่าจะเพิ่ม gain จาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ แล้วเพิ่ม low เข้ามา เพราะว่าคราวนี้เราจะใช้ pick up ตัวหลังละ ก็ปรับเป็น สองสองหนึ่ง เหมือนเดิม โดยโดยค่าค่า สามสิบสอง เค เนี่ยก็จะลดลง แล้วก็จะใช้เป็น Metal Club นะครับผม ซึ่งมันเป็นเสียงแตกของ Ibanez นะครับ ซึ่งเสียงค่อนข้างจะดุดันเลยทีเดียว เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ก็เป็นเสียงที่ผมชอบนะครับผม โอเคครับ